ใจเย็น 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 เอ้ยปิดประตูดีวะ
เอาอยู่ในคอกไก่หรือเปล่าออกมาให้หมดออกมา ฮะ เอาออกมาออกมาออกมา ฮะ
ปลาไหวมันหนีผ่านคนแรงผ่านจับอย่างสองคน
เอา ครับ
ต้นนาคนเล่นเข้ามา มันนี้ก็ปวไม่ขอ
เป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับระหว่างฝ่ายปกครองอำเภอไพรบึงกับ ฝ่ายปกครองอำเภอขุขันธ์ฝ่ายปกครองอำเภอขุนหาญนะครับ
นี่เป็นสถานที่ คอกเลี้ยงหมูแล้วก็เป็นบ่อนไก่นะครับ อยู่ในเขต
นี่ครับพยายามมานี่นะครับ
อะไร
เอานี่ของกลางนะครับ ของกลาง
มาไหนอยู่ไหมต้องแจ้งคุณดอกมัน
อันนี้
ก่อนท่านบุญมุ่งมันมาได้
ส่วนหนึ่ง
ครับก็ ทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับ ถูกจับนี่ ใครจะโต้แย้งว่าไม่ได้เล่นบ้างนี่
ร่วมของการว่าเล่นท่านไปบอกศาลเราเองว่าท่านไม่ได้เล่นนะ
ก็ ที่มาในวันนี้นะครับก็ได้รับ ข่าวสารนะครับ ว่ามีการลักลอบเล่นการพนัน ชนไก่นะครับ เป็นประจำเลยทุกเสาร์นะครับ แต่ยังหาโอกาสเข้ามาไม่ได้นะครับดำเนินการจับกุมในวันนี้นะครับ ก็จะแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบนะครับ ข้อกล่าวหาก็คือเข้าเล่นหรือ เข้าพนันนะทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับ ถูกจับนี่ ใครจะโต้แย้งว่าไม่ได้เล่นบ้างนี่
มีใครบอกว่าไม่เล่นบ้าง ถือว่าร่วมของการว่าเล่นท่านไปบอกศาลเราเองว่าท่านไม่ได้เล่นนะ พนันไก่นะครับ ได้ผู้ต้องหาประมาณ20 รายนะครับ ฟาร์มหมูนะครับ ดัดแปลงเป็น บ่อนพนันนะครับ จากสายข่าวรายงานว่า ชนกันทุกเสาร์นะครับ